รวม 4 แอปพลิเคชันและฟีเจอร์บนโทรศัพท์มือถือ Android สำหรับผู้พิการให้ใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และสำหรับใครที่ร่างกายครบ 32 รู้ไว้เพราะวันหนึ่งเราอาจไม่รู้ว่าอุบัติเหตุจะทำให้เราพิการเมื่อไหร่ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้แช่ง แต่ว่าจากข้อมูลเนี่ยพบว่าปีปีหนึ่งประเทศไทยมีผู้พิการจากอุบัติเหตุเนี่ยเยอะซะเหลือเกิน ดังนั้นครับการที่บริษัทเทคโนโลยีอย่าง Google เองเนี่ยเขาพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ มาเพื่อช่วยเหลือให้ผู้พิการสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น จึงเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทำไว้เผื่อสำหรับใครที่วันหนึ่งเกิดประสบอุบัติเหตุกลายเป็นผู้พิการขึ้นมา จะได้ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายและเท่าเทียมกับคนอื่นๆนั่นเองสำหรับแอปพลิเคชันที่ 1 ครับ ชื่อว่า Action Block ครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เปิดให้เราเนี่ยสามารถสร้างปุ่มอันใหญ่ๆ บนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ และเจ้าปุ่มนี้จะทำหน้าที่ฟังก์ชันเดียวเลย เช่นสำหรับผู้พิการทางสติปัญญาครับ สามารถที่จะใช้โทรศัพท์มือถือ กดปุ่มใหญ่ๆ นี้ปุ่มเดียวเพื่อโทรหาคุณหมอและขอความช่วยเหลือได้อย่างง่ายดาย แอปพลิเคชันที่ 2 ครับ ชื่อว่า Reading Mode อันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันเสริมในโทรศัพท์มือถือ Android ที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยโฟกัสเฉพาะตัวหนังสือปกติเนี่ยเวลาเราเข้าเว็บ เราก็จะเห็นทั้งรูปทั้งโฆษณานู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากเราใช้แอปพลิเคชันนี้เราสามารถกดได้เลยครับว่าหน้าเว็บนี้เราอยากจะให้แสดงแค่ตัวหนังสือเท่านั้น ซึ่งเราเองเนี่ยสามารถกำหนดขนาดตัวหนังสือว่าอยากได้ฟอนต์เล็กฟอนต์ใหญ่ และที่มากไปกว่านั้นครับเราสามารถที่จะให้โทรศัพท์มือถืออ่านบทความในเว็บไซต์นั้นให้เราฟังได้ด้วย เลือกความช้าความเร็วได้เลยนั่นเองสำหรับแอป Reading Mode อันนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางตาครับไม่ว่าจะเป็นสายตากำลังพร่ามัว สายตาเลอะเลือนหรือคนที่เป็นต้อกระจกแต่ยังมองเห็นบางส่วน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะอ่านบทความที่ชื่นชอบ อ่านคอนเทนต์ที่ชื่นชอบได้นั่นเอง แอปพลิเคชันที่ 3 ครับ ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Sound Amplifier ครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่จะเปิดให้ผู้พิการทางการได้ยิน อันนี้เนี่ยไม่ใช่หูหนวกแบบ 100%นะครับ อาจจะเป็นแบบหูตึงหรือหูเนี่ยไม่ได้ยินเทียบเท่ากับคนอื่น ก็สามารถที่จะลงแอปพลิเคชันนี้ เพื่อเพิ่มเสียงต่างๆในโทรศัพท์มือถือ รวมถึงตัดเสียงรบกวนที่เราได้ยินออกมาได้ เช่น สมมติคุยโทรศัพท์แล้วเสียงรบกวนฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเยอะซะเหลือเกิน เราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ในการเร่งเสียงพูดให้ดังขึ้นได้ นอกจากนี้ครับเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยยังสามารถที่จะเพิ่มเสียงในแอปอื่นๆได้ เช่น YouTube และ Spotify นั่นเอง ส่วนแอปพลิเคชันที่ 4 ครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Google Maps ที่เขาเพิ่มฟีเจอร์ว่าสถานที่ไหน รองรับผู้พิการที่ใช้รถเข็นหรือเปล่า ถ้าว่าง่ายๆก็คือมีอารยสถาปัตย์ในที่นั้นหรือเปล่านะครับ เจ้าอารยสถาปัตย์นี้ก็คือว่าโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางลาด รวมถึงห้องน้ำคนพิการครับ ดังนั้นเนี่ยใน Google Map เนี่ยเขาจะบอกเลยนะว่าสถานที่ที่เราไปเช่นห้างโรงแรม หรือสถานที่ราชการต่างๆ มีอารยสถาปัตย์ทางลาดให้กับรถเข็นหรือเปล่า ซึ่งสำหรับประเทศไทยครับสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้แล้วเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับว่าแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นการใช้เทคโนโลยีทำให้การที่เราเนี่ยมีร่างกายไม่เหมือนคนอื่น สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีทำให้เรามีโอกาสเทียบเท่ากับคนอื่น ๆ ได้ครับ เรื่องราวของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์นะครับ แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรา ทุกคนสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ รวมถึงติดตามทุกเทรนด์เทคโนโลยีได้ ผ่านเว็บไซต์ springnews.co.th ครับ